คดีนี้เขาเรียกว่าเป็นคดีครอบครัวที่มีศาลมีคำพิพากษาตามยอมพอมีคำพิพากษาตามยอมเนี่ยปกติเขาจะมีบันทึกเรื่องของการอุปการะเลี้ยงดูไว้ในคำพิพากษาว่าเมื่อหย่ากันแล้วเนี่ยสามีต้องส่งเสียเลี้ยงดูบุตรและภรรยาเป็นจำนวนเท่าไหร่ส่งเสียค่าการศึกษาของลูกเป็นจำนวนเท่าไหร่ต่อเดือนเท่าไหร่ต่อปีเท่าไหร่ถ้าสามีเนี่ยไม่จ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูภรรยาเขาก็มีหน้าที่เขาไปบอกศาลก็ไปแถลงศาลเลยซึ่งต่างจากคดีทั่วไปที่ต้องไปบังคับคดีกันใช่ไหมคดีนี้แต่ถ้าเป็นคดีครอบครัวไม่ต้องเลยนะเราไปศาลแล้วไปแถลงศาลบอกว่าเนี่ยสามีเนี่ยเพิกเฉยหรือไม่ดำเนินการจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูมานานหลายเดือนแล้วขอให้ศาลเนี่ยเรียกสามีอดีตสามีเนี่ยมาจ่ายเงินศาลก็จะใช้หมายเรียกสามีละมาจ่ายเงินละอ้าวเขาก่อนจ่ายเงินศาลจะถามเขาก็มีเหตุผลเหมือนกันไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วบังคับให้จ่ายอ้าวทำไมคุณไม่ต้องทำไมคุณไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูให้เขาตามสัญญาไม่จ่ายค่าเทอมให้ลูกไม่จ่ายค่ารายเดือนให้ภรรยาสามีเนี่ยเขาต้องเตรียมหลักฐานหรือเตรียมคำชี้แจงที่มีเหตุผลว่าทำไมเขาอะไม่จ่ายอาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจบริษัทมีการอยู่ระหว่างชำระหนี้ให้เจ้าหนี้หลายรายจึงไม่สามารถหาเงินมาจ่ายได้หรือตัวเองเนี่ยถูกไล่ออกจากงานหรือลาออกจากงานจึงไม่สามารถนำเงินมาชำระค่าอุปการเลี้ยงดูให้บุตรกับภรรยาได้เขาต้องเตรียมพวกนี้ไปแต่ถ้าอดีตสามีเนี่ยไม่มีเหตุผลศาลเนี่ยเขาจะสั่งวันนั้นเลยนะคุณต้องเอาเงินมาวางศาลเพื่อชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูของบุตรและภรรยาเลยนะศาลสามารถสั่งได้เลยเขาบอกว่าผมยังไม่มีตอนนี้ครับผมขออนุญาตไปจ่ายไหมศาลสามารถขังได้เลยนะขังวันนั้นได้เลยว่าคุณต้องเอาเงินมาวางศาลวันนี้ถ้าไม่มาศาลจะสั่งขังเลยอันนี้มาตรการเด็ดขาดเพราะมันเป็นคดีครอบครัวไงมันเกี่ยวกับเรื่องของ ความยังชีพของลูกแล้วของภรรยาไงศาลสั่งได้เลยตอนนั้นเลยถ้าไม่มีเนี่ยศาลออกมาจับได้เลยนะถ้าผิดคำสั่งอ่ะอันนี้มันมีประเด็นเพราะว่าเวลาคุณไปทำสัญญากับศาลในคดีครอบครัวเนี่ยคุณเนี่ยต้องดูให้ดีว่าคุณสามารถดูแลเขาได้เท่าไหร่และคุณจ่ายยังไงและคุณต้องทำให้ตรงในเคสเนี้ยเป็นเคสที่กำลังมีข่าวระหว่างนักร้องดังกับเจ้าของค่ายเพลงดังคนหนึ่งที่ไม่ส่งเสียเลี้ยงดูทั้งที่ตัวเองมีรายได้จากค่ายเพลงอ่ามีรายได้จากนักร้องเนี่ยคุณเนี่ยทำไมไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูให้อันเนี้ยมันก็เป็นประเด็นเขาก็เลยไปร้องที่ศาลเลยว่าอ่าอดีตสามีไม่ชำระค่าเลี้ยงดูขอให้ศาลเรียกถ้าศาลสืบค้นได้ว่ามีเจตนาที่จะไม่อยากจ่ายศาลสั่งจับได้เลยสั่งติดคุกได้เลยวันนั้นได้เลยต่างจากคดีทั่วไปที่ต้องมีการบังคับคดีใช่ไหมอันนี้ศาลก็มองเรื่องของความยังชีพหรือเรื่องของการดำรงชีวิตนะครับหรือมันมีประเด็นถ้าการที่เขาต้องใช้เงินตรงนั้นน่ะเพื่อการดูแลเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องถ้าเขาไม่มีเงินเนี่ยไม่สามารถรักษาโรคตัวเองที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้เนี่ยศาลมีความผิดอาญาเพิ่มขึ้นนะฐานทำให้บุคคลดังกล่าวเสี่ยงต่อชีวิตมีความผิดทางอาญาเพิ่มอีกมาตราหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเด็กนะครับเขาไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีไม่มีกำลังพอที่จะไปทำงานหรือหาเงินได้การที่คุณไม่ส่งเสียเลี้ยงดูเขาเนี่ยย่อมทำให้เขาเสี่ยงต่อชีวิตในการดำรงอยู่ไม่ว่าจะเรื่องของการอยู่อาศัยเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยคุณอาจมีความผิดเพิ่มขึ้นศาลสามารถสั่งจับคุณได้เลยณวันนั้นเลย